กัมพูชาส่งนักกีฬาลุยซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยจาก หนึ่งพันห้าร้อย คนเหลือ ห้าสิบเจ็ด คน ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าไทยอาจพิจารณาบอยคอตการเข้าร่วมของกัมพูชา แต่ทางคณะกรรมการโอลิมปิกไทยได้ย้ำชัดว่าไม่มีอำนาจในการห้ามประเทศใดเข้าร่วม เนื่องจากอาจละเมิดกฎบัตรโอลิมปิก อีกทั้งกัมพูชายืนยันจะไม่ถอนตัวจากการแข่งขันและจะส่งนักกีฬามาแข่งขันตามกำหนด กัมพูชาเองยังยืนยันจุดยืนว่าไม่ต้องการให้การเมืองเข้ามาแทรกแซงกีฬา พร้อมส่งสัญญาณว่าความสัมพันธ์ด้านกีฬากับไทยควรแยกออกจากประเด็นชายแดนหรือความขัดแย้งทางการเมืองใดๆ ความคิดเห็นนี้บอกว่าจริงๆไม่ต้องมาเลยที่สุดมันจะหายไปได้อย่างไรสมัยเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งที่แล้วนักกีฬาส่วนใหญ่เป็นนักกีฬารับจ้างเช่นเช่นมวยบาสเกตบอลวอลเลย์บอลบางคนไม่ได้รับเงินค่าจ้างส่งไปรบที่ชายแดนใต้เกือบหมดเลยเหลือนักกีฬาเพียงแค่นี้ไม่ต้องมา อี ยู เอ่ยฟีฟ่าเอ่ยยังแบนรัสเซียเลยไม่ต้องมาครับตัดตัวปัญหามาเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกความคิดเห็นนี้บอกว่าสงสัยออกมาไม่ได้จากปราสาทตาควายเพราะติดระเบิดตัวเองอยู่ก่อนจะถามว่าหายไปไหนควรถามว่าเอามาจากไหนก่อน หนึ่งพันห้าร้อย ห่อข้าวห่อน้ำเอาเต็นท์มาหากินมาหานอนเองนะที่เหลือเอาไปรบคงคัดเลือกมาแล้วต้องระวังเรื่องพวกมันพร้อมจะพลีชีพเพราะอาจถูกบังคับมากระทำเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวพ่อแม่พี่น้องที่เป็นตัวประกันอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอย่ามองข้ามความปลอดภัย